เริ่มเลยครับผม โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีนำซุอย่าง ส่วนนำซุอย่าง ยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะ แพงปานหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ มื้อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโตอ้าย มื้อเจ้าไปดี ถึงเจ็บส่ำใด กลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆ ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่า คือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ ย่างออกรันเวย์ ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา มื้อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ชุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกุ้มหัวใจส่ำใด มื้อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโตเฮา มื้อเจ้าไปดี แม่นเจ็บส่ำใด กลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆ ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่า คือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ ย่างออกรันเวย์ ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา มื้อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ชุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกุ้มหัวใจส่ำใด ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ชุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกุ้มหัวใจส่ำใด